อ่า วิธีปิดอัปเดต Windows เนาะ Windows สิบ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ก็ไปที่โฟลเดอร์ก่อนครับ แล้วก็มาที่ Drive C ไปที่ Windows ครับ แล้วก็ไปที่ซอฟต์แวร์ครับ หาคำว่าซอฟต์แวร์ อ่า นี่ซอฟต์แวร์ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็คลุมทั้งหมด คลิกขวาแล้วก็ลบไปครับ อ่า แล้วกาออกครับ แล้วก็ไปที่ Start พิมพ์ gpedit ครับ gpedit นะครับผม .msc ครับ msc อ่า แล้วก็มาที่ใช้งานในฐานะผู้ดูแลครับ อ่า พอมาถึงหน้านี้เนาะ ให้ไปที่ admin นี่ครับ admin template อ่า แล้วไปที่ Windows Component นะครับ นี่ อ่า คลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อนลงด้านล่าง มองหาคำว่า Windows Update อ่า คลิกเข้าไปครับ ถ้าขึ้นมาหน้านี้ให้ไปที่ตรงนี้นะครับ User เนี่ยครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ Config Automatic Update คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ Enable ครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น Notify ครับ เสร็จแล้วก็กด Apply กดโอเคครับ แล้วก็กาออกครับ แล้วก็ไปที่ Start เหมือนเดิมพิมพ์ Control Panel ครับ อ่า ขึ้นมาแล้วครับ คลิกครับ ถ้าขึ้นหน้านี้ให้ไปที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ สมมุติถ้าใครไม่ขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้ไปปรับตรงประเภทก่อนให้เป็นอะไรให้เขาไหนไปที่เครื่องมือรูปเฟืองครับ ไปที่ Service ครับนี่ Service แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างหาคำว่า Windows Update ครับ อ่านี่ แล้วมาคลิกเข้าไปครับ Stop นี่ คลิก Stop ครับ อ่า เสร็จแล้วให้ปรับตรงนี้เป็น Disable อ่า แล้วกดนำไปใช้กดตกลงครับผม เรียบร้อยครับ แค่นี้แล้วก็เป็นการปิด Windows Update เรียบร้อยครับ